ซื้อให้ตัวเองเหรอครับ
เปล่าครับซื้อให้พี่ชาย แต่ว่าผมซื้อของตัวเองด้วยดีไหมนะ
พี่ชาย พี่ชาย คือคุณเป็นน้องชายของรุ่น เป็นน้องชายของโชตะซังใช่ไหม
ทำไมถึงรู้ครับ คุณพนักงาน มีญาณทิพย์อย่างนั้นเหรอครับ
เออ ผมน่ะไม่ใช่พนักงาน ไม่มีญาณทิพย์ด้วย ผมก็แค่มีมะ
เอ๊ะ
คือว่าตอนนั้นไงครับ
ขอโทษที่รบกวนนะครับ ขอบคุณที่ดูแลพี่ชายผมเป็นอย่างดี
ปกติแล้วฉันเป็นคนดูแลต่างหากแล้ว นี่มิมะ ขอบคุณที่เหนื่อยนะ
ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ ขอโทษจริงๆครับ
แม็กความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง